อ่ะวันนี้มี caster อยู่หกคิวนะฮะที่จะมารอ
อืม
ครับ
เล่า
โอ้โห
คนแรกนะครับ mheegamer หรือ
คือตาหมีเนี่ยเขาส่งอ่าคลิปเสียงมาตั้งแต่วีคที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าเวลามันน่ะไม่ทันที่จะพอเปิด
เออตกใจเลยหันขวาไปเนี่ย
โอ้นี่แม่งหลอน
โอ้
โอ้ย
มาก ผี
จับจาง
ผีจับจางนะฮะมายืนเกาะกระจกทำหน้าแบบน่ากลัวมากนะฮะ แต่ว่า
เออ ไม่แต่งเหมือนไม่แต่งหน้า
เวอร์เวอร์เขาเรียกว่าไหนเขาเรียกนางฟ้ามาโผล่ผีได้ไงโอ๊ย
อืมไปเถอะไป
เฮ้ย คุณ
ก็คุณหมี คุณบูมเขาชื่อคุณบูม
อ่าคุณบูม
นะครับคุณบูมช่อง mheegamer
ครับผม
ครับ
จะมีมีขึ้นโชว์ตัวไอ้นี่ให้เขาเห็นป่ะเสียง
อ่ามีครับ
เออโชว์โชว์ชื่อ channel เขานิดนึงฮะน้องๆจะ
อ่า
อ่
ได้รู้
ขอขออนุญาตนะขออนุญาตนะเดี๋ยวต้อง
า
ครับ
ค่อยๆทำ
อ่ะสำหรับใครที่ฟังเรื่องผีของพี่
เรื่องต่อไปนี้จะเป็นของคุณ
mheegamer
mheegamer ขึ้นแล้วครับ
อ่า ถ้าเกิดใครอยากฟังเรื่องราวของ
อ่า
mheegamer แล้วถูกใจนะฮะ พิมพ์ไปนะครับ กดไปตาม subscribe ของคุณบูมได้
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็คุณ mheegamer นะครับ เป็นหนึ่งใน โอ เอส Caster เราส่งเรื่องมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อ่าตอนนี้นะครับอยู่กับเราสามร้อยคนนะฮะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยประเดิมเรื่องแรกเลยดีกว่า
เรื่องแรกเราต้องไปเลย
ครับ
โอเคนะฮะ
ครับ
นับฟังเลย ฟังเลยไม่ไม่นับแล้ว
ฟังเลย
นับทำไมวะ
เออ
โอเคครับ
พร้อม
ลุย
สวัสดีครับ ผมบูมนะครับ YouTube mheegamer นะฮะ
สวัสดี
ก็มาเล่าให้ฟังครับ คือแต่ก่อนเนี่ยผมแบบเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีเลยนะ
ได้ยินนะ
คือไม่เชื่อ เออ แล้วเวลาเวลาเราไปไหนอ่ะหรือเราเปลี่ยนที่อยู่อะครับ ผมผมจะชอบแบบยกมือไหว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีจริงคืนนี้มึงมานะครับ ประมาณนี้
อ่า
ผมแบบทำอย่างนี้บ่อยมากครับ
ท้าทาย
ตั้งแต่ตอนเรียนละ จนแบบทำงานก็ไปไปบ้านเพื่อนไปค้างที่ไหนนะครับ ผมโรงแรมอะไรผมทำอย่างนี้ตลอด ก็ไม่เคยเจอเลยนะครับ แบบตั้งแต่พูดมาเนี่ยไม่เคยเจอเลย จนประมาณปีที่แล้ว ปีที่แล้วผมเอ่อได้งานใหม่นะครับ ผมก็เลยย้ายที่อยู่นะครับ เพราะว่าผมแบบเป็นพวกขี้เกียจนะฮะ ต้องแบบขออยู่ใกล้ๆออฟฟิศอะไรเงี้ยนะครับ แบบตื่นมาไปห้านาทีเดินไปทำงานนะฮะ ก็เลยก็เลยย้ายที่อยู่บ่อยนะครับ ไปถึงก็ตามสไตล์ ไปถึงยกมือไหว้ ถ้ามีจริงคืนนี้มึงมานะเป็นคืนวันอาทิตย์ผมจำได้เลย ผมเป็นคนแบบนอนดึกมากนะครับ ประมาณตีสี่นะครับ ส่วนใหญ่ประมาณนั้นนะครับ ก็ไปทำงานสายอะแหละ แต่วันนี้ผมนั่งเล่นเกมถึงตีสามฮะ แล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำนะครับ ข้างหลังหอพักผมมันจะเป็นลานจอดรถฮะ ผมก็เลย แล้วไอ้หน้าต่างห้องผมอะมันอยู่ติดกับ มันไม่ใช่หน้าต่างเป็นระเบียงออกไปข้างนอกครับ แล้วก็อยู่ติดกับห้องน้ำ ผมเดินไปนะครับ ตอนแรกก็มองไปอะไรวะทำไมมันมีเหมือนเป็นแสงแยงตาเข้ามาครับ เหมือนแบบแสงไฟรถ ครับเราก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับกลับมาแสงมันยังอยู่ครับผมก็เลยเพ่งฮะเพราะแบบนึกว่ามันมันเป็นช่วงตีสามใช่ไหมครับแบบนึกว่าเขาแบบเพิ่งเที่ยวแล้วกลับมาอะไรเงี้ย เออเราก็เพ่งไป
เพลงมันหลอนจัง
สักพักแสงแม่งค่อยๆใหญ่ขึ้นครับแม่งไม่ใช่แสงรถครับแม่งลอย คือแม่งผมแบบสยองมากฮะมันมันแบบค่อยๆมันไกลนะครับแบบมันก็ค่อยๆใกล้เข้ามาเป็นแบบเป็นคนนะเป็นแสงแบบเป็นตัวคนน่ะเออแบบคุณลองนึกดูว่ามันเป็นแบบยังไงวะ เป็นคนนะครับแต่ไม่มีอะไรครับเป็นแสงแสงเป็นรูปคนครับ คือเป็นแสงเข้มที่แบบมองทะลุข้างหลังไม่ได้ครับถ้าเกิด
อืม
เข้มมากเป็นแบบจ้าเลยเป็นรูปคนแล้วก็ ข้างหลังเห็นใสๆนิดนึงคือแบบมองผ่านไปได้แต่แบบแสงมันจ้ามากอะไรประมาณเนี้ย เออผมก็คือมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้ไปไหนฮะมันลอยมาหยุดตรง ตรงหน้าระเบียงครับแล้วมันก็ยออยู่อยู่อย่างนั้นเลยฮะ แล้วแบบผมแบบอึ้งประมาณแบบสักสิบยี่สิบวิอ่ะแบบมันอึ้งจริงๆครับ แบบตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนครับ โหแบบนี่เล่ายังขนลุกเลยแล้วมัน <laughs> มันก็หยุดอยู่อย่างนั้นนะฮะผมแบบโอ้โหซวยละเฮียกูไม่น่าเลย นั่นแหละฮะรีบปิดม่านเปิดไฟที่ระเบียงเปิดไฟในห้องทุกดวงครับสวดมนต์ครับคือคืนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยฮะกลัวมากๆคือที่หอเนี่ยเขาจะมียามอยู่ใช่ไหมครับที่ประตูผมไม่กล้าออกไปข้างนอกครับเพราะว่า ตรงที่ไปรอลิฟต์นะครับมันมีหน้าต่างฮะผมผมกลัวจริงครับก็เลยก็เลยปิดไฟสวดมนต์ถึงเช้าเลยครับสวดมนต์เสร็จก็นั่นแหละฮะนอนหลับตานะครับถึงเช้านะครับเปิดไฟด้วยนะ กลัวมากๆตอนเช้านี้โทรไปแบบผมขอโทษนะครับวันนี้ ไปทำงานไม่ไหวจริงนะฮะขอเริ่มงานวันพรุ่งนี้นะครับโอ้โหแล้วก็นอนนะวันนั้นนอนตอนกลางวัน กลัวมากครับแล้วก็จะย้ายห้องหนีก็ย้ายไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันติดมัดจำครับติดสัญญานะครับสามเดือนนะครับผมก็เสียดายเงินน่ะ ก็เลยเอาไงวะก็ก็ต้องทนอยู่ไปครับก็สวดมนต์นะครับไหว้พระขอโทษซื้อ <laughs> ตามนั้นแหละครับแล้วก็บอกว่าผมผมจะไม่อะไรอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นผม เอ่อปิดม่านนอนตลอดครับแบบหลังจากวันนั้นเนี่ยผมประมาณเป็นเดือนนะครับผมนอนเปิดไฟตลอดเลยนะครับกลัวจริงนะฮะคือเรื่องนี้ผมเอาไปเล่าให้เพื่อนนะครับหลายคนฟังนะฮะเขาบอกว่าเอ้ยมึงหลอนไปเองเปล่ามันเป็นแสงไฟรถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าไม่มีรถนะครับมันถ้าเกิดแสงไฟรถคุณแบบนึกภาพออกใช่ไหมมันจะเหมือนแบบวืบแยงตาเข้ามานิดนึง
อืม
แต่อันนี้มันเป็นแบบมันเป็นแสงที่เป็นตัวคนนะฮะมัน
อืม
เออมันเป็นแสงตัวคน
ลอยเข้ามาหยุดตรงหน้าระเบียงเราแล้วมันเป็นตัวคน ยืนเลยครับนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะนี่นี่นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมเจอมานะครับอาจจะอาจจะไม่สยองเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าเจอมาจริงๆนะครับ แล้วสำหรับตัวเราอ่ะมันสยองมากไงครับก็ก็เล่าให้ฟังครับแค่นี้แหละ
เออ
โอเค
ครับ
เออเรื่องของคุณบูม
นะครับก็ เรียกว่า
ครับ
นะฮะ
ครับ
mheegamer จบ
ก็
อ่า
แล้ว
ตั้งชื่อ The Flash
ไม่ดิ
เด้ย
ชื่อนั้นไม่ใช่
อะไร
ครับ
ดูจากรูปพรรณสันฐานที่เจอแล้ว
อ่า
ครับ
ผีเซนยัตต้า
ทำไมอ่ะ
มันอะ
Into the Iris
มันอันติอันติบินเข้ามา
เจิดจ้าซะเหลือเกิน
อันติบินเข้ามาใช่
เออ
อ่าก็จริงๆนะเรื่องผีเซนยัตต้าของคุณบูมเนี่ย
ไหม เออ
ครับ
นะฮะ
แล้วตกลงคือ
Into the Iris
ผีเซนยาต้าของคุณบูม
อ่าเรื่องเนี้ย
โอเค
นะฮะผมจะบอกว่าเขาอาจจะเขาอาจจะเป็นรูปลักษณ์ของวิญญาณที่มีบารมีหรือว่าถ้าเกิดเป็นวิญญาณที่เรียกว่าตายไม่ดีเนี่ย
เออ ครับ
เขาจะมาในรูปลักษณ์ที่เป็นสมมุติเนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นนะ
น่ากลัวกว่านี้เหรอ
ที่เขาจะมาเป็นแบบไม่เละก็จะเงาดำๆจะมาเป็นเงาแบบแต่แต่จะมองไม่เห็นหน้าแต่จะเห็นรูปพรรณสันฐานว่าสูงดำอ้วนขาวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือจะเห็น
เออ ครับ อ่า
อ่า
แต่จะไม่เห็นหน้าแต่เนี่ยจะมาเป็นแสง
ครับ
เออก็ก็เลยแบบ
The Flash
เนี่ยเขาก็เลยคงคงจะเป็นเจ้าที่ที่แบบว่าเพื่อจะมาแค่เตือนว่าเฮ้ยอย่าลบหลู่นะอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยมาให้
อ่า
อ่า
เห็น